สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ โดยวันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2564 กับดิฉันสิริวัฒนากราวพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ดัชนีแกว่งตัวในกรอบแคบๆและท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับโควิด -19 ที่ยังคงถ่วงตลาดอยู่ โดยล่าสุดค่ะ WHO ก็แถลงว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายใหม่ทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดช่วง 8 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ที่ระดับ 5.2 ล้านราย ขณะที่ปัจจัยในประเทศวานนี้ครม.ก็มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาในการใช้เงินวงเงินสนับสนุนสำหรับผู้ได้รับสิทธิตามโครงการเราชนะ โดยสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ 30 มิถุนายน 2564 จากเดิมที่ใช้จ่ายได้ไม่เกิน 31 พฤษภาคม 2564 และปรับเพิ่มผู้ที่มีสิทธิอีกเพิ่มอีก 2.4 ล้านราย โดยให้เงิน 7,000 บาทต่อราย ซึ่งคิดเป็นวงเงินส่วนรวมเพิ่มเติมราว 3,042 ล้านบาท ถือว่าเป็นส่วนที่จะมาช่วยเยียวยาในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ ให้มีอีกทั้งก็มีการพัฒนาการเชิงบวก เพิ่มเติมในด้านการจัดหาวัคซีน โดยล่าสุดค่ะสถาบันวัคซีนกำลังเจรจาอยู่กับบริษัทไฟเซอร์ ซึ่งถึงมีความเป็นไปได้ในการจัดส่งวัคซีนมาในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 จนถึงสิ้นปีในปริมาณ 5 ล้านถึง 10 ล้านโดส โดยขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างรอใบคำเสนอซื้อราคาและเงื่อนไขอยู่ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดที่ระดับ 1,579.93 จุด ลดลง 0.11 จุด หรือ 0.01% มูลค่าการซื้อขาย 42,276.44 ล้านบาท สำหรับรายการของร้อนหุ้นไซต์วันนี้ขอนำเสนอบริษัททาทาสตีลจำกัดประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ TSTH ที่ราคาหุ้นวิ่งขึ้นมาตอบรับข่าวบริษัทรายงานกำไรงวดปี 64 สิ้นสุด 31 มีนาคม 64 เท่ากับ 630.55 ล้านบาท กำไรต่อหุ้น 0.07 บาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่กำไร 47.88 ล้านบาท กำไรต่อหุ้น 0.01 บาท ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองระบุว่า TSTH ประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ปี 63/64 มีกำไรที่สูงสุดเด่นถึง 406 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 993% เมื่อเทียบกับ Q on Q และ 307% เมื่อเทียบกับ Year on Year มากกว่าที่คาดการณ์ใน 9 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ประเมินกำไร 300-400 ล้านบาท ถ้าหากตั้งการสำรองโรงถลุงขนาดย่อมหรือ Mini Blast Furnace 117 ล้านบาท จะมีกำไรปกติที่สูงสุด 518 ล้านบาท ประกอบกับผลประกอบการและแรงหนุนจากราคาขายเฉลี่ยที่พุ่งขึ้นตามราคาเหล็กในตลาดโลกสู่ระดับ 19,469 บาทต่อตัน เพิ่มขึ้น 18%เมื่อเทียบกับ Q on Q และ 21%เมื่อเทียบกับ Year on Year และปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นเป็น 366,000 ตัน เพิ่มขึ้น 12 เมื่อเทียบกับ Q on Q และ 14%เมื่อเทียบกับ Year on Year รวมแล้วทำให้มูลค่ายอดขายพุ่งเป็น 7,126 ล้านบาท การที่ราคาปรับขึ้นในขณะนั้น ในขณะที่ TSTH มีสต็อกประมาณ 1.5 เดือน ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นพุ่งขึ้นเป็น 10.5% จาก 3.9% ในไตรมาสก่อน และ 5.7% ในปีก่อน ด้านคำแนะนำการลงทุนสถานการณ์อุตสาหกรรมเหล็กก็ดีขึ้น หลังเหล็กจีนออกมาตีตลาดลดลงมาก จะหนุนผลประกอบการดีขึ้น ประเมินราคาเป้าหมายโดยอิงกับมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้นได้เท่ากับ 1.20 บาท อย่างไรก็ตามมองว่าขึ้นมารับมากแล้วและมีอัพไซด์ไม่มาก จึงลดเกรดลงคำแนะนำถือจาก Trading Buy โดยสินค้าเหล็กมีอดีตที่มีความผันผวนสูง และเป็นอุตสาหกรรมที่มีการกำลังการผลิตส่วนเกินมาก และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และสามารถติดตามที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังในที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราเซก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ